Hi, welcome everyone to Good Morning Teacher ต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอน tips นะคะ การพูดภาษาอังกฤษ ถ้าเราอยากพูดภาษาอังกฤษเป็นนะคะ เราก็ต้องฝึกพูดเยอะๆ ซึ่งถ้าไม่รู้ว่าจะไปฝึกพูดกับใครนะคะ ก็ฝึกพูดกับตัวเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนพูดประโยคชักชวนนะคะ หรือว่าถามความคิดเห็นว่าเราเนี่ยไปทำแบบนั้นกับนี้กันดีไหม ชวนไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไปไหม แบบนี้นะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Hey, shall we go out today? วันนี้เราไปเที่ยวข้างนอกกันไหม No, it's too hot outside. ไม่เอาอ่ะไม่ไปข้างนอกร้อน Shall we cook today? วันนี้ทำกับข้าวกันเถอะ No, I'm lazy. ไม่เอาอ่ะขี้เกียจ Shall we do exercise today? วันนี้ไปออกกำลังกายกันเถอะ No, it's so tiring. ไม่เอาอ่ะ มันเหนื่อยอ่ะ ไม่อยากออก You know what? You should go back to sleep. กลับไปนอนปะ ชวนไปไหนก็ไม่ไป โอ้ย น่าเบื่อ แบบนี้นะคะ ถ้าจะชวนใครทำอะไร หรือถามหาความคิดเห็นว่าทำแบบนั้นแบบนี้ดีไหม สามารถใช้คำว่า shall we ก็คือเรากับเขาเนี่ย shall we เราสองคนเนี่ย ควรทำแบบนี้กันไหมนะคะ ฝึกใช้เยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Bye, see you next time.